สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวนะคะตำลาวสูตรเม็ดเดียวแล้วก็งบน้อยนะคะโอ้ยงบน้อยนี่มีปัญหากับแอดมากนะคะ ช่วงนี้เลือกผิดตัวตลอดเลยนะคะ ทุกคน สูตรงบน้อยนะคะ สูตรงบน้อยของตำลาวนะคะ แต่ถ้าใครวิน4ตัวนะคะ ก็คงแตก39ไปนะคะ ดีใจด้วยนะคะ งบน้อยแอบไว้ก่อนนะคะ งวดก่อนนี่ไม่ได้ลงคลิปนางนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนางเพราะว่าทำไม่ทันนะคะทำไม่ทันมัวแต่ไปดูสูตรไอ้นั่นอยู่นะคะ สูตรบนนั่นนะคะ เดี๋ยวจัดต่อนะคะ เดี๋ยวลงคลิปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เจอกันในชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ทุกคนเอามาดูนะคะ แนวทางเม็ดเดียวแล้วก็งบน้อยนะคะ เม็ดเดียวแล้วก็งบน้อยงวดประจำวันที่ 3 มีนาคม 2568 นะคะ ซึ่งเป็นวันจันทร์ปราบเซียนนะคะ มาดูค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันค่ะทุกคน ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเลยนะคะ ทุกแนวทางเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะ แนวทางของแอดนะคะ1นะคะหลุดไปทุกคน มี14มา24นะคะ1หลุดไปนะคะ ทุกคนงวดนี้หลุดค่ะผลออกนะคะ43924นะคะแอดให้13 14 15 16 17เนาะมันมี1กับ9นะคะ1กับ9มันมา9ค่ะทุกคนทำไมถึงบอกว่ามี1กับ9นะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูตัวเด่นนะคะ ตัววินของเรานี่เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ ตัววินของเราบจือค่ะ อันนี้สูตรวัดดวงวัดใจกันไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบเม็ดเดียวนะคะลองดูนะคะแอดนี่มีปัญหากับมันตลอดนะคะแอดจับเด่นผิดตัวนะคะเอาก็เราก็ต้องเลือกตัวแรกแล้วเนาะ เลือกตัวแรกของสูตรนะคะ เลือกตัวแรกของสูตรเนาะทุกคนเนาะมาดูกันนะคะนี่นะคะ สูตรงบน้อยนะคะ สูตรงบน้อยนางให้นะคะ จะมีสถิติให้ดูด้วยนะคะ สูตรงบน้อยนางให้แบบนี้นะคะ งวดนี้วันจันทร์ให้ไปที่6ค่ะมาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วนะคะนี่เอาเห็นชัดเจนไหมเนาะวิน4ตัวนะคะ สูตรนี้จะให้วิน4ตัวนะคะ ทุกคนหลังจากที่หลุดไป2งวดนะคะ หลุดไป2งวดติดสำหรับวิน4ตัวกลับมาแล้วนะคะนี่นะคะ น่าเสียดายมากๆงวดนี้นะคะมันให้เด่น59ใช่ไหมคะนี่78แอดเลือก7มันมา8เนาะอันนี้59นะคะแอดเลือก5มันมา9นะคะ อันนี้1นะคะแอดเอาตำแหน่งนี้หมดเลยนะคะ สงสัยจะได้เปลี่ยนเอาตำแหน่งนี้เห็นบอกข่อยเปลี่ยนตำแหน่งแล้วแอดเปลี่ยนตำแหน่งมาเอา6มันจะมา4หรือเปล่านะคะ ทุกคน แอดเปลี่ยนตำแหน่งแล้วค่ะ แอดเปลี่ยนตำแหน่งมาเอาตำแหน่งนี้แล้วนะคะ ตำแหน่งที่มันมา 6 นะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ 19 เนาะ นี่ 19 แอดเอา 1 มันมา 9 นะคะ ทุกคน มันมา 9 เนาะ แล้วมา 93 ซะด้วยนะคะ นี่ 93 นะคะ ทุกคน นี่เนาะ มาดูนะคะ นี่งวดนี้มันให้ 19 13 นะคะ สามตัวมันให้ 193 ออก 493 ทุกคนเอ้ย เหลือใจค่ะ อีสอยเหลือใจคักว่าติ เอา 1936 นะคะ 1936 ผลออกนะคะ 43924 นะคะ 43924 เอามาดูกันนะคะ งวดวันจันทร์ที่ 3 มีนาคมนะคะ 2568 เนาะ มันให้ไปที่ 6 เม็ดเดียวค่ะ สูตรให้ที่ 6 เม็ดเดียวนะคะ 46 นะคะ 46 ในเมื่อตำแหน่งนี้มันมาดีนักนะคะ ข้อยเลือกตำแหน่งนี้บาดนี้ แอดเลือกตำแหน่ง 6 นะคะ แอดเลือกตำแหน่ง 6 มันจะมา 4 ใช่ไหมคะ <laughs> แอดเลือกตำแหน่ง 6 นะคะ ตำแหน่งที่มันเข้านะคะ ทุกคน ตำแหน่ง 6 เนาะ ตอนนี้มัน 46 49 นางกลับหัวให้แล้วนะคะ 46 49 นางกลับหัวให้แล้ว 469 ค่ะ สวยงามพระราม 8 มากนะคะ มันต้องมี 4 มี 6 มี 9 มาแล้วมี 7 มาพร้อมนี่ เห็นบ่นี่ อันนี้มาทั้ง 9 มาทั้ง 3 เลยนะคะ ใน 4 ตัวนี้ส่วนมากมันจะมานะคะ มันจะมา 2 ตัวนะคะ นี่อันนี้ก็มา 8 มา 4 เนาะ อันนี้ก็มา 8 มา 4 มา 8 กับ 4 นะคะ นี่กับ 8 กับ 4 นะคะ 5906 นะคะ 5906 เนาะ อันนี้มันก็มา 9 หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ 1936 มันมา 93 หวยแสดงว่าวันจันทร์นี้มี 7 มี 4 มี 6 มี 9 บ่ค่ะ เอาชนกันกับหลานพอดีได้ ถ้า 74 นะคะ เอาตายแล้ว ไม่ใช่ข้อยเลือกตำแหน่งผิด ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาตำแหน่งที่มันเดินนะคะ เปลี่ยนมาตำแหน่งที่มันเดินนะคะ นี่แอดเปลี่ยนมาตำแหน่งนี้เนาะ นี่มันเดินตำแหน่ง 6 นะคะ ช่วงนี้มันเดินตำแหน่ง เห็นไหม มันเดินตำแหน่ง 8 เดินตำแหน่ง 9 เดินตำแหน่ง 9 อันนี้ก็ต้องมา 6 นะคะ 7469 นะคะ นี่นะคะ 6 เม็ดเดียวค่ะ นางให้ไปที่ 6 เม็ดเดียว งบน้อยเลยนะคะ งบน้อยเลย วัดดวงวัดใจนะคะ 4649 นะคะ สามตัวนางให้ไปที่ 469 นะคะ 7469 นะคะ ทุกคน 7469 ค่ะ อันนี้คือชุด 4 ตัวนะคะ วิน 4 ตัวค่ะ ลองวินดูเด้อ 7469 มันจะเข้าไหม ลองดูนะคะ อันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 3 มีนาคม มาดูนะคะ เม็ดเดียว แอดก็จับจากชุด 25 คู่นะคะ จับจากชุด 25 คู่ค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เลย จับจากชุด 25 คู่ค่ะ 67 68 69 60 61 นะคะ 67 68 69 60 61 วันจันทร์นะคะ สูตรเม็ดเดียว สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งรูดบนล่างเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดลองพิจารณากันดูนะคะ 6 ให้ไปที่ 6 เม็ดเดียวแหละนะคะ มันสิออกอีหยังบาดนี้ อ้าว ให้ 1 ก็หลุดนะคะ ให้ 6 จะมาไหมนะคะ ให้ 1 หลุด ให้ 6 จะเป็นยังไงนะคะ ให้ 6 อ้าว ลองดูเด้อค่ะ สูตรนี้วัดดวงวัดใจนะคะ ลองเอาไปเทียบกันกับสูตรของ FC ดูนะคะ นี่ 6 นะคะ 6 หรือรอดูสูตรอื่นๆของแอดก่อนนะคะ สูตรอื่นๆแอดสิเอาไปเผาแล้วสูตรอันนั้นนั่นค่ะ สูตรหลักนะคะ โอ้ สูตรหลักไม่เข้านานแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอแอด เดี๋ยวมันเจอข่อย สูตรหลักนี่ เดี๋ยวเจออีซอยนะคะ อีซอยเริ่มโมโหแล้วนะคะ กับสูตรหลักนะคะ สูตรหลักนี่นางไม่มาเลยนะคะ นางมัวทำอะไรอยู่นะคะ นางไม่เข้าเลยนะคะ สูตรหลักนะคะทุกคน เอาลองดูค่ะ ลองดูค่ะทุกคน 6 นะคะ ให้ไปที่ 6 เม็ดเดียวนะคะ 67 68 69 60 61 นะคะ 67 68 69 60 61 เนาะ 67 68 69 60 61 นะคะ อัดไปค่ะ อัด มันต้องมาละค่ะ เสื้อแอด แอดเรียนมานะคะ แอดเรียนมาค่ะทุกคน 6 เม็ดเดียวค่ะ 6 เม็ดเดียว นี่นะคะ ตัวนี้มันยังไม่ชนนะคะ ไม่ชนเลยนี่ ไม่ชนนะคะ ชนแค่ 69 นะคะ ในวินนะคะ ชนในวินแค่ 69 นะคะ ตอนนี้ชนในวินแค่ 69 46 ในนี้ไม่มีค่ะ ในนี้มี 67 68 69 60 61 ค่ะ เลขสูงอยู่นะคะ ถือว่าเลขสูงเลยนะคะ 67 68 69 60 61 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เอาให้ได้เด้อ 4697 นี่มันต้องมีตัวมาละสองตัวนะคะ ส่วนมากมันจะมาสองตัวเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม 7864 อันนี้ก็ 9 มาบนมาล่างเลยนะคะ อันนี้ก็ 93 เนาะ แสดงว่า โอ๊ย ตายแล้ว 7 กับ 4 บ่ เอา 6 นะคะ งวดนี้แอดเอา 6 นะคะ ตำแหน่งที่มันเดินนะคะ เอาตำแหน่งที่มันเดิน สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ